อโนชาไหมไทย จากช่างตัดเย็บเสื้อผ้าของอำเภออรัญประเทศ สะสมประสบการณ์การออกแบบและดีไซน์ลวดลายของผ้าฝ้ายและผ้าไหมอย่างลงตัว จนพัฒนาสู่มืออาชีพด้านการตัดเย็บ และออกแบบผ้าไทย วันนี้อโนชาอ้อนคำพา ได้นำดอกแก้ว ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด มาประยุกต์กับการเดินเส้นสลับสีสันโดดเด่น รวมทั้งลายผีเสื้อสัญลักษณ์น้ำตกปางสีดา
ที่ร้านเนี่ย ในการตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ย จะเน้นคุณภาพ เน้นเรื่องฝีมือ นะครับเราจะฝึกเด็กของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยให้ตัดเย็บเป็น ก็คือให้เย็บเป็นตัว นะครับไม่เหมือนกับในโรงงานถ้าโรงงานเนี่ยเขาจะเย็บกันคนละแขนคนละขาซึ่งเด็กพอหลังจากที่ที่ไม่มีงานทำเนี่ยออกไปเขาก็ประกอบอาชีพไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นเด็กที่ร้านเราเนี่ย เราจะฝึกให้เขา นะครับให้เขาสามารถที่จะเย็บเป็นตัว ออกมาได้นะครับ pattern เนี่ยคือ pattern ที่เราใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบเรียบๆแต่ว่าสามารถที่จะตอบสนองผู้ที่ ทำงาน นะครับในในระบบราชการก็ได้ นะครับหรือว่าในระบบเอกชนก็ได้ก็คือสามารถที่จะใส่ได้ทุกกาลเวลาใส่ทำงานก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้ เขาทอผ้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทอมาได้แล้วถามว่าตลาดอยู่ที่ไหน นะครับบางทีเขาทอมาแล้วเขาไม่สามารถที่จะขายได้ ก็ไม่มีรายได้ก็ทำให้เขาต้องหยุด นะหลายรายต้องหยุดไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสนับสนุนอย่างชาวบ้านก็คือว่า เขาทอมาเราให้เขาทอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาแปรรูป และเป็นฝ่ายคอยดูแลเรื่องการขายให้เขาหาตลาดให้เขานะครับก็ทำให้เขามีกำลังใจ และก็กิจการการทอผ้าพวกนี้เนี่ยลายต่างๆพวกนี้มันก็จะสืบทอดต่อไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าสระแก้วเราเป็นจังหวัดน้องใหม่ นะครับบางคนมองว่า สระแก้ว ที่ออกงานเป็นประจำนะฮะคำถามที่เขาถามประจำเสมอว่าสระแก้ว มีผ้าไหมด้วยเหรอ สระแก้วมีการทอผ้าฝ้ายด้วยเหรออันนี้คือคำถามที่ที่มักจะเจอบ่อยที่สุด นะครับ จริงๆแล้วพื้นเพของคนสระแก้วส่วนใหญ่เราต้องพูดจริงๆว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มาจากภาคอีสาน นะครับเพราะฉะนั้นศิลปะในการทอผ้าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ต่อกันยอดกันมาอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยได้มาฟื้นฟู นะครับทางด้านศิลปาชีพเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการทอผ้าในภาคต่างๆเนี่ย นะครับก็ทำให้กิจการของของผ้าไหมของเราเนี่ยนะผ้าไหมผ้าฝ้ายเนี่ยเฟื่องฟูมาก